สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็หาอยู่หากินตามวิถีชาวบ้านนะครับ มางมหอยตามคลองนะครับ จะเอาไปใส่อ่อมบอนนะผม หลังจากที่เก็บหอยเสร็จก็จะไปหาบอนต่อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงมาหาเก็บหอยก่อนนะครับ หอยก็จะหาตามคลองแบบนี้นะฮะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าหอยจูบนะครับ แม่หน่วยน้อยเจ้าเอาสิบ่
เอาไหม
โอ้หน่วยน้อยก็เอานะครับผม หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็เอานะฮะ ถ้าเป็นหน่วยหน่วยเล็กมากๆ ก็จะเอาไปปล่อยในสระในหนองนะครับ
เก็บร้อน
มันบ่อยากเห็น
มันมืด
มันต้องเอ่อ
แดด
รอแสงแดดนะครับ ถึงจะเก็บได้นะ
แดดมันมันเอาไปจากเห็นละฮะ
ถ้าแดดบดแบบนี้นะผม อันนี้บดแดดนะ หอยก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับผม เหมือนฝนจะตกนะ นี่ บรรยากาศช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มตัวแล้วนะครับ
มันบ่เห็น
บ่เห็นบ่
มันแค่มันแดดละแค่แน่
โอ้ถ้ามันแดดละเห็น
ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้ละฮะนี่เดเวลาแดดมัน
นี่อ๋อแดดมาครับผม ตอนนี้คือแดดมานะ เราก็จะงมหอยได้ครับผม นี่ อันนี้ก็คือบด
หมดละฮะ
บดก็จะไม่เห็นหอยนะครับ
โอ้
แดดนะผม แดดก็ อ่า ไหลไปตามก้อนเมฆนะฮะ แดดไหลไปตามก้อนเมฆ ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ นี่ดูสังเกตจากต้นไม้นะฮะ อันนี้ผมใส่ไมค์กันลมนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงลมเท่าเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็อาจจะไปไม่ได้เป็นสเตอริโอนะฮะ หลังจากที่ทำเวียกทำงานในสวนยางเสร็จนะครับ ผมกับแม่ก็จะ พากันมาหาแนวกินต่อนะครับ เรามาเก็บหอย เราก็จะไม่ได้ซื้อกับข้าวนะผมเราก็ไม่ได้ซื้อไปอีกหนึ่งคาบส่วนมากอยากกินก็ลงมาหาเอานะครับ ก็จะเก็บหอมไปใส่ออมบอน แต่หอยนี้ก็ต้องขังค้างคืนไว้นะผมขังทิ้งไว้หนึ่งคืนเพื่อให้มันคายขี้ออกมานะครับ มันเวลาเรากินไปมันก็จะไม่หัดดินนะครับ ถ้าเป็นโลก็โลละยี่สิบบาทนะครับ
ก็โลละสี่สิบครับ
สี่สิบบ่ โอ้ หอยโลละสี่สิบนะครับผมหอยจูบอย่างนี้นะโลละสี่สิบ นึกว่าโลละยี่สิบบาทนะครับที่ไหนได้
ถ้าหอย ถ้าหอยโขถ้าหอยโขมันแพงก็เป็น
สี่สิบ โอ้ถ้าหอยโขนะครับผมหอยโขที่โขในดินตามทุ่งนานะฮะก็จะโลประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ
ห้าสิบห้าสิบตรงนี้
โอ้ห้าสิบก็มีนะผมขึ้นอยู่กับ
หอย
หน่วยเล็กหน่วยใหญ่นะผม แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วง โขหอยนะผม โขหอยนะ นาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เข้าสู่การโขหอยต่อนะผมเราก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะฮะ ชาวบ้านป่านาดอนนะครับ ตอนแรกจะไป ดูดสระกับลุงบูนนะครับแต่ทีนี้แกไม่สะดวกแกไม่ว่างนะครับผมก็เลย มาหางมปลางมหอยกับแม่นะฮะ เดี๋ยววันไหนไปงมปลาดูดสระลุงบูนเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูอีกทีนะครับผม เอ๊ะมีหน่วยใหญ่อยู่ด้วยนี่
เออ ก็ไม่รู้ฮะ
โอ้อยู่ในน้ำมันคือใหญ่เนาะ
อืม
อยู่ในน้ำ หน่วยใหญ่มากครับผมแต่ว่า <laughs> จับขึ้นมาแล้วนิดเดียวเล็กนิดเดียวนะครับ มันบอกคือหอยในกลางหน้าเนาะหอยในกลางนามันจะ หน่วยใหญ่กว่านี้นะผมตัวโตๆกว่านี้นะถ้าเป็นหอยกลางนาอันนี้มันเป็นหอยใน น้ำคลองนะผมน้ำที่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำข้างบนนะครับผม สวนยางก็จะติดกับ อ่างเก็บน้ำแล้วก็ภูเขาข้างบนนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะ ยิ่งช่วงเช้าๆนะครับเราก็จะเห็นหมอกครับผมเห็นหมอกในช่วงเช้า
มันหมดมันก็บ่ได้ซื้อมามัน
ไม่เห็น
มันบ่สิ
อืม
มันแดดละแค่นี้ มันแดดมันจามมันชื่นคัก
นี่แดดมาเลยดิ น้อยบดน้อยแดดน้อยบดน้อยแดด มีหัวปลาเข่งไปละ
ผงปลาเข็งปลาขาว
ปลาขาวป่ะ
ที่จะพูดเนาะ
อืม
ใส่ไหนเนาะเอา
โอ้หอยมันมารุม มาอยู่ตรงนี้นะผมหอย อาด หอย นี่ หอยตัวโตๆนะครับ นี่ มันมารวมกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
เขาจะมาเก็บแบบนี้ทีแรกใช่ไหมครับเนาะ
อืม แต่ก็ต้องเก็บเร็วๆนะฮะถ้าไม่เก็บเร็วน้ำมันจะขุ่น น้ำมันขุ่นแล้วเราจะไม่ได้หอยนะครับ โอ้โห
ที่นี่ก็อาจจะฟุ้นน้ำมันเลยบ่อย่างนี้ไปไหนเนาะ แต่ไกลเนี่ยเนาะต้องมาเก็บอยู่นี่เลยเนาะ
นี่ครับผม ตัวใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งน้อยรวมกันเลยนะครับ
ค่อยค่อยค่อยไปเลย
โอ้โหโอ้โห
ตัวที่เขามาเก็บอะไรเนาะเนาะ
อืม
มีกระต่ายเขาไปงมมือตาหาไปหู อ้าวบดอีกแล้วฮะ
แดดบด แดดบดมันก็บ่เห็นหอย อื้อหือ นี่ครับผมเก็บแป๊บแป๊บเดียวเองนะฮะ
มันมาลงสู่ที่นี่หมดเลย
อืม
เนี่ย ตรงนี้เราวันนี้ เก็บอะไรไปบ้านอ่ะ
ตอนนี้กำลังล้างหอยนะครับผมโอ้โหเก็บประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมเก็บได้ประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะ ได้แต่หอยแบบ หน่วยโตๆสวยๆเลยนะครับนี่ เราก็จะล้างทำความสะอาด ลูกไหนที่มันตายมัน ไม่สมบูรณ์เราก็จะเก็บออกนะครับ อันนี้ก็ราวๆประมาณสักโลกว่าๆนะฮะ ถ้าเก็บในทุ่งนาก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับอันนี้เก็บในคลอง อ๋อนำเข้าเกิบ อ่ะเรียบร้อย
อืมมาเข้าละหันเลยมาตั้งที่
อ่ะเสือเลย
มาตั้งที่ทางใน
เอา หอยสดสด
อ่ะ เลย
อืม น้ำก็เข้าเกือบเท้าก็เป็นแผลนะผมเท้าผมก็เป็นแผลแต่น้ำก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้น้ำมันก็ค่อนข้างที่จะลึกนะผมประมาณ หัวเข่านะผมประมาณหัวเข่า โอ้โห เยอะมากครับผมเยอะมาก มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ นี่ น่าจะเต็มข้องครับผมน่าจะเต็มข้องเลยครับ หอยอย่างก้นแหลมๆอ่ะ
หอยอย่างนั้นหอยหอยอะไรนะ หอยเกี้ยวน้อย ที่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 อยู่ตะปูเลย
ที่ แต่พูมันหน่วยใหญ่กว่านี้ด้วยล่ะ
เอาตะปูมันง่ายอยู่อันนี้มันมัน มันบ่ง่าย
อืม โอ้ยมันก็ตายหลายอยู่ซะเนาะ
ดีกว่าเก็บเอาเป็นหนูเนาะครับเนาะ
อืม
อันนี้มันข้าวอยู่นี้
น้ำมันขุ่นเนี่ยถ้าน้ำเฮาเท้าเอาตั้งแต่แรกๆมันก็สิได้อยู่เอาสวิงกวาดเอาโลด
เนาะอันนี้ห้ามบ่เห็นเนาะ
อืม
พยาก็
หอยนี้ก็น่าจะกินได้ประมาณสักสองวันนะครับผม เยอะมาก หอยเยอะมาก ต่อไปก็จะ ไปเก็บบอนนะครับผมเก็บบอน ก็จะเป็นอันเสร็จของเมนู วันพรุ่งนี้นะครับผมส่วนวันนี้เราก็น่าจะไม่ทันนะฮะ เราต้องเอาหอยไป ขังก่อนนะผมไปขังเอาขี้มันออกก่อนนะครับ เอามือกวาดกวาดกวาดเอาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เปิดปิดน้ำนะครับผมที่เปิดปิดน้ำ เมื่อก่อนก็มาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้อยู่นะผมสมัยยังเด็กน้อยนะ
ใหญ่
ตอนนี้กำลังเดินทางไปเก็บบอนนะครับผม บอนก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ ตรงที่เราเก็บหอยนะครับผม มันก็จะเกิดเองนะครับผม เกิดเองมันก็จะ เป็นดง ดงบอน ลงได้สันบ่
ได้เลย นี่
อ๋อ ลงได้นะครับผม นี่
อิบจะอมหรอวะ
โอ้ ปลาหลายขนาดเนาะ มีแต่ปลาเข็ง
โอ้ย เอาไว้นี่มันจะออกมาอยู่
อึ๊บ
โมเนยยอดเลย หาเก็บบอลเลยเด้อโอ้
โอ้ปลาเนาะ อ๋อ ล้มละ
โอ้ป่าโอ้ป่าอันนั้นไว้
ปลาเลี้ยงบ่
ป่าธรรมชาติเขานั้นนี่นะป่ามีเขาอะไร
ปลาเยอะมากครับผม นู่น ปลาเยอะจริงๆ นี้ ก็เป็นการเก็บบอนนะผม ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าต้นอะไรนะฮะ แต่บ้านผมเรียกว่าบอน บอนที่กินได้นะครับ มันมีบอนสองชนิดนะฮะ ที่ กินได้แล้วกินไม่ได้นะครับ มันจะมีบอนคันกับบอนหวานนะครับ แต่ อันนี้จะเป็นบอนหวานนะฮะ อันนี้ก็กินได้นะผม ก็เอาไปต้ม ต้มแล้วก็มาตำ ตำแล้วก็มาใส่หอยปรุงเครื่องนะผม ปรุงเครื่องกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บมากๆเลยนะฮะ บอนก็จะเลือกแต่ตัวอ่อนๆนะผม ตัวอ่อนยอดอ่อนๆนะ ที่เราจะไป ทำกับข้าวกันนะครับผม จริงๆคือใส่ได้ทั้งหอย จูบ แล้วก็หนังเค็ม เนื้อหมู กระดูกหมู กระดูกได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ ใส่ เครื่องเคียงอะไรยังไงนะฮะ ส่วนผมนั้นก็จะใส่เป็นหอยจูบนะครับ ก็จะใส่เป็นหอยจูบ ก็หาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอ้ปลาเยอะมากครับผม มีปลาเข็ง ปลา ช่อนนะครับผม ปลาช่อน ปลาค้อ ปลาตัวใหญ่มากนะฮะ
โอ้ย
ต้มประมาณจากหนำอันนี้
เออ
ต้มประมาณจากหนำ
อันนี้นะ
อืม
พอเราต้มยำหนึ่งแล้วก็มาอมเลยนะ
โอ้นึ่งแล้วก็มาอ่อมเลย
อืม
อืม นึ่งให้มันสุกแล้วก็มาอ่อมนะครับผม
เขากำ สีไปเปื่อยเราออกมา
อ๋อจะย้อนประมาณนี้
อ่อนก็มีแก่
โอ้
อ่อนแบบผมมันถือว่า มันแก่นะถ้ามันแก่มันก็
อืม
ถ้าปิดไปได้เราอยากได้แค่ยอดอ่อนๆแบบนี้
อ๋อ ก็ต้องหายอดอ่อนๆนะผม
นี่ นี่นี่นี่ยอดอ่อนอย่างนี้เลย
ยอดอ่อนๆมันนะ
เพราะว่า
อ๋อ นี่ครับผม คือถ้าอ่อนแบบนี้จะดีมากๆเลยนะฮะ แต่ปกติก็คือมันก็จะสลับกันนะครับผม
เพราะว่าคนเอาหลาย
ใบแก่บ้างอ่อนบ้างนะฮะ
เพราะว่าคนเก็บหลายเด้
อืมคน
นี่
คนก็มาเก็บเหมือนกันนะครับ
นี่สวยมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แค่ ผมกับแม่นะฮะที่มาเก็บคนอื่นก็มาเก็บเหมือนกันนะฮะ ก็คือเขาก็จอดรถอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินลงมาแล้วก็เก็บเลยนะครับผมนี่
ได้พอแล้วแค่นี้ พอกินแล้วแค่นี้
โอ้โหแค่นี้ก็พอกินแล้วนะผม ได้บอนมาหนึ่งกำมือ เอาไปกินก็ได้อีกประมาณหนึ่งคาบนะครับผม เข้ามาทางไหนก็ออกทางนั้นนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาครับผม เป็นทุ่งนา เป็นภูเขา เป็น อ่างเก็บน้ำนะฮะ วิวดีบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ บอนก็ได้ หอยก็ได้ เวียกก็ได้นะผมวันนี้
อ่าพอกินแล้วกลับบ้าน